สวัสดีค่ะ พี่แป๊บนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องอัดฉีดแรงดันสูงนะคะ ยี่ห้อ VVALU นะคะ รุ่น วี วัน ค่ะกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะคะ เป็นมอเตอร์แบบเหนี่ยวนำนะคะสำหรับข้อดีของมอเตอร์เหนี่ยวนำก็คือ เวลาที่เราใช้งานเนาะมันจะไม่มีแปรงถ่านทำให้ไม่เกิดประกายไฟที่มอเตอร์นะคะ มีปืนสั้นนะคะ แล้วก็สายอัดฉีดแรงดัน ยาว สิบ เมตรค่ะ สายอย่างดียาว สิบ เมตร กระบอกน้ำยา สายยางนะคะ แล้วก็ข้อต่อสวมเร็วนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือ สามารถให้ปริมาณน้ำได้อยู่ที่ เจ็ด ลิตรต่อนาที สี่ร้อยยี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะคะกำลังไฟ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ค่ะ ถ้าอยากใช้ในบ้านก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับใช้ในทำความสะอาดอุปกรณ์ทั่วไปได้ แล้วก็ล้างรถภายในบ้านได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เรามีเก็บความรู้มาฝากเท่านี้ค่ะ